สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิก นะครับมาคำนวณสูตรใหม่ฮะเป็นสูตรจับคู่ชุด 2 ตัวล่างตรงๆนะครับจับคู่ชุด 2 ตัวล่างตรงๆนะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับ ใครชอบก็ เตรียมเก็บสูตรไว้ นะครับใครไม่ชอบมองพลาด เป็นสูตรหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัว หลักหน่วยล่างตัวเดียว พร้อมแจกสูตรช่วงท้ายนะครับ <coughs> เดินมา5งวดนะครับสำหรับ สูตร จับคู่ชุดนี้นะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกเด้อสมาชิกเด้อ ใครชอบก็พิจารณาเอาใครไม่ชอบก็มองผ่าน นะ สูตร นะครับผมทำขึ้นมา เพื่อให้สมาชิกไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่การันตีนะครับว่ามันจะมาตามสูตรที่ผมคำนวณหรือเปล่า มันมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกอยู่แล้วฮะแต่มันจะมาหรือไม่มาอันเนี้ยนะครับต้องพิจารณาไปด้วยกันนะครับถ้าชอบตัวเลขก็ จัดไปนะครับถ้าไม่ชอบมองผ่าน ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอน ได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันเอามาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะ <coughs> คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ชอบจัดขัดผ่านนะครับ เอามาดูงวดแรกฮะสูตร จากคู่ชุด2คู่ชุดนะครับ งวดแรกสูตรหลัก10ล่างได้3กับ5นะครับ หลักหน่วยล่างได้1ตัวเดียวฮะ ได้1ตัวเดียว นะครับก็ <coughs> จับคู่ชุดได้2คู่ชุดฮะ3 1 5 1พ้นออก5 1อ่ะก็มาชุดนี้นะครับ5 1ครับชุดนี้ นะครับที่10หน่วยล่างนะครับ ได้2ชุดนะครับในแต่ละงวดจับคู่ นะครับ ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2นะ สูตร10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้0กับ2หน่วยล่าง3ตัวเดียวจับคู่0 3 2 3ผลออก2 3นะครับก็มาฝั่งนี้2 3นะครับ <coughs> ถูกเป็นงวดที่ 2งวดที่3ฮะ สูตร นะครับ10ล่าง2ตัว มา1ตัว ได้3กับ5หน่วยล่างตัวเดียวได้เลข1ฮะ จับคู่ ได้2คู่ชุดฮะ ได้3 1กับ5 1ผลออก5 1 3งวดแล้วฮะมาแตะนี่ฮะทางนี้ นะครับชุดที่2เนี่ยนะครับ <coughs> ถูก เป็นงวดที่ <coughs> 3นับถูกงวดที่3งวดต่อมาฮะ สูตร นะครับ ชุด2ตัวล่างนะครับ หลัก10ล่าง2ตัวฮะ ได้5กับ7หน่วยล่างตัวเดียว ได้เลข0นะ จับคู่ได้2คู่ชุด ได้50 70ผลออก50นะก็งวดนี้ นะครับมา แถวแรกฮะ นับมาแถวแรก ที่50ถูกเป็นงวดที่4ถูกงวดที่4งวด ต่อมา งวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่5ผมย้อนสูตรให้ดู5งวด นะครับ ชุด2ตัวล่าง ตรงนะครับ ชุด2ตัวล่างตรงนะครับ หลัก10ล่าง นะครับ หลัก10ล่าง ได้5กับ7หลักหน่วยล่าง ได้เลข4ตัวเดียวงวดที่ผ่านมา จับคู่ชุดนะ ได้2คู่ชุดนะครับ ได้5 4 7 4นะครับ5 4 7 4ผลออก5 4ผลออก5 4ก็ มาแถวแรก นะครับ5 4แถวแรก จาก5ชุดก็ มาแถวที่2นี้3งวด มาแถว แรกนี้2งวด ออก5 4นะครับ สมาชิกนะครับสมาชิกท่านไหน ที่ชื่นชอบนะครับเตรียมแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ สูตรไปไหนวะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะสมาชิกเขียนสูตรไว้ก่อน <laughs> ตายเลย <coughs> มาต่อกันฮะสมาชิกนะครับ เพิ่งเขียนสูตรนะตัด <laughs> อันนี้ก็คือหลัก10นะครับแบบ2ตัวมา1ตัว10ล่างอันนี้10ล่าง นะครับ10ล่าง อันนี้หน่วยล่าง หน่วยล่างนี้ตัวเดียวนะครับ มาดูหลัก10ล่างแบบ2ตัวมา1ตัวกันก่อนครับ วิธีทำ นำหลักร้อยบน1ครั้ง บวกหน่วยล่าง1ครั้ง บวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง แล้วก็บวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง นะครับบวกกันได้เท่าไหร่บวก5คงที่นะครับเอาบวกกันดู8 4ลงท้ายเลข2 2 1นะครับก็ลงท้ายเลข3 3 5ลงท้ายเลข8 8 0ได้8ฮะ8 7ลงท้ายเลข5นะครับ5บวก5นะครับลงท้ายเลข0นะตำแหน่งแรก0บวกเพิ่มไป2ได้เลข2 10ล่างฮะได้0กับ2ฮะงวดนี้ นะ มาดูหลักหน่วยล่างกันต่อนะครับตัวเดียวนะครับ นำหลัก พันหนึ่งครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้งบวก10 3ตัวท้าย ครั้งที่1อีก3ครั้งแล้วก็บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก7คงที่นะครับ เอาบวกกันดูครับ8บวก1ลงท้ายเลข9 9 1 9บวก1ลงท้ายเลข0 0 8ก็ได้8 8 8ลงท้ายด้วยเลข6 6บวก8ลงท้ายเลข4 4บวก6ลงท้ายด้วยเลข0 0บวก7คงที่ฮะได้เลข7ฮะ หลักหน่วยล่างได้เลข7ตัวเดียวฮะจัดไปฮะ ใครชอบ10ล่าง02หน่วยล่าง7ตัวเดียวนะครับก็จับคู่ให้นะครับ หมดนี้ นะครับ10ล่าง02หน่วยล่าง7ตัวเดียว จับคู่07 27นะ07นะครับแล้วก็27 <coughs> เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกใครชอบ2ชุดนี้จัดไปงวดประจำวันที่ 16/3/68 รอลุ้นกันนะจะมีไหม นะครับ 07 27 2ชุด10 0 กับ 2 หน่วย 7 นะครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อที่ให้การติดตาม ขอให้สมาชิกนะครับทุกท่าน <coughs> ที่เข้ามาติดตาม ช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณ เฮงๆปังๆใครชอบ 2 ชุดนี้ นะครับก็จัดไปฮะหลัก 10 2 ตัว 02 หน่วยล่าง 7 ตัวเดียวจับคู่ชุดก็ได้ 2 ชุดนะ07 27งวดประจำที่ 16/3/68 เฮงๆปังๆขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ